มาดูทางด้านของคุณไผ่ ลิกค์กันบ้างนะคะคุณไผ่
ครับ
ลิกค์ออกมาประกาศค่ะว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะยกมือสนับสนุนให้แคนดิเดตพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ ที่สภานะคะคุณไผ่ ลิกค์สสกำแพงเพชรพรรคพลังประชารัฐพูดถึงทิศทางการโหวตนายกของพรรคบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีการทาบทามจากพรรคเพื่อไทยแต่ว่ามีการปรึกษาหารือกันนะคะว่าประเทศจำเป็นต้องมีรัฐบาลเร่งด่วนเพื่อแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาในพื้นที่ปัญหาเศรษฐกิจนะคะก็เลยเล็งเห็นว่าจะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยค่ะก็คือว่าพรรคพลังประชารัฐจะไม่ขาดแม้แต่คนเดียวถ้าเกิดจะมาเราจะมาทั้งพรรคค่ะ
ก็ได้รับการประสาน ตั้งแต่ที่เราไปคุยนะครับวันนั้นที่ไปคุยที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการทาบทามอะไร แต่พวกเรานะครับในกลุ่มเราเนี่ยก็ได้คุยกันแล้วและปรึกษาหารือกันแล้วนะครับก็เห็นว่าประเทศเนี่ยจำเป็นจะต้องมีรัฐบาลเร่งด่วนนะครับเราเลยเห็นว่าเราก็จะสนับสนุนนะครับทางพรรคเพื่อไทยครับผม
กลุ่มของเรานี่มีทั้งหมดสสกี่คนครับ
พรรคพลังประชารัฐจะไม่ขาดแม้แต่คนเดียวครับ เราจะมาก็มาทั้งหมดครับในส่วนพวกนี้เราคิดว่าเราได้คุยกันคร่าวๆเขาก็ได้รับการสนับสนุนแล้วฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดเราก็เคยทำงานกับพรรคเพื่อไทยมานะครับไม่ว่าจะผมก็อยู่พรรคเป็นเด็กเก่าพรรคเพื่อไทยเราก็เชื่อมั่นนะครับว่า จะทำได้แล้วก็จะทำให้ ผ่านวิกฤต
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคุณไผ่ก็ย้ำบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องร่วมรัฐบาลนะคะแต่ว่าคิดว่าเรื่องร่วมรัฐบาลเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กค่ะ
ครับ เออ
ก็ขอให้แบบ
ยังไงฮะ
ผ่านตรงนี้ไปก่อน
ค่ะ
ครับ
ส่วนจะมีลุงหรือไม่พรรคก็ยังย้ำจุดยืนว่า
ว่า
มีลุงไม่มีแล้ง
เอ๊ะคำนี้มีลุงไม่มีแล้งเนี่ยมันไปพ้องกับพลเอกประวิตรนะครับ เพราะว่าพลเอกประวิตรเนี่ยท่านมีนโยบายอะไร
ค่ะ
มีนโยบายแก้ปัญหาภัยแล้ง
อ๋อก็มีลุงไม่มี
เขาดูนโยบ
เลยทำให้แบบลุงป้อมจะมา
แล้ง
ใช่
ทีนี้พอถามว่าที่พูดเมื่อกี้ที่ให้สัมภาษณ์ถ้ามาทั้งพรรคมาทั้งพรรคก็รวมพลเอกประวิตรด้วยใช่ไหม
ครับ ว่ายังไงฮะ
คุณไผ่ ลิกค์บอกว่าเรามาทั้งพรรค
โอ้โหอะย้ำชัดเจน
ชัดไหม
ค่ะ
พลังประชารัฐถ้าจะมานะ มาทั้งพรรค
ได้อีก40เสียงนี่
จบ
จบแล้วนะคะก็เป็นเสียงข้างมากเรียบร้อยละ
ยังฮะ คุณใจเย็นๆฮะต้องดูอีกพรรคหนึ่ง
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้มีฮะรวมไทยสร้างชาติคุณผู้ชมคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสข่าวว่าคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
เอามีอีกอ่ะ ค่ะ
เป็นคนไปเชื้อเชิญหลายๆคนของรวมไทยสร้างชาติมา
ค่ะ
วันนี้คุณสมศักดิ์ไม่ปิดอะไรแล้วคุณผู้ชม
ค่ะ
ออกมายอมรับแล้วนะฮะว่าชวนจริงๆ
ชวนสสเก่าๆ
ชวนใครบ้าง เพราะก่อนหน้านี้คุณสมศักดิ์ก็อยู่
ที่ชวนได้ไม่มีมั้งครับ
รวมไทยสร้างชาติมาก่อน
อ
เพราะ
ถู
า
ในขณะนี้สสเนี่ย
กไหมแล้วก็ย้ายมาอยู่เพื่อไทย ก็เลย
ค่ะ
จะย้ายพรรคเนี่ย
ไปคุยกับใครบ้าง วันนี้คุณสมศักดิ์ย้ำเลยฮะ
มันก็อาจจะ
คุยกับใคร คุณธนกรวังบุญคงชนะสสบัญชีรายชื่อรวมไทยสร้างชาติ
ช่วยกันเชียร์บ้างอะไรบ้างมันก็อาจจะมีบ้างแต่ว่า จะชวนไปเป็นงูเห่าหรืออะไรต่างๆไม่มีเพราะเขาคุยกันบ่อย
แต่บอกว่าที่ไปคุยเนี่ยเป็นการคุยปกติคุยกันบ่อย
ว่างก็
ผมเป็นเพื่อนไปเตะบอลด้วยกันบ่อยอยู่แล้ว
เป็นพี่น้องกัน
และคุณอนุชานาคาศัยล่ะ
คุยกันบ่อยคุณ
ก็ไปก็เตะอยู่ในกวนเดียวกันนั่นแหละทั้งหมดเป็นพี่น้องกัน
กร ไม่ได้แนะนำ
ยืนยันว่าไม่แนะนำให้เป็นงูเห่าแต่แนะนำว่าหากจะมาร่วมรัฐบาลให้มาเป็นพรรคหรือมาทั้งหมดถึงจะสมศักดิ์ศรีการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฟังเสียงครับ
มันก็อาจจะ ช่วยกันเชียร์บ้างอะไรบ้างมันก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าจะชวนไปเป็นงูเห่าหรืออะไรต่างๆไม่มีเพราะเขาคุยกันบ่อย ว่างๆก็เล่นฟุตบอลด้วยกันเป็นพี่น้องกัน ก็คุยกันบ่อยคุณธนกร คุณอนุชา ไม่ได้แนะนำให้เขาเป็นงูเห่า แนะนำเขาถ้ามาเนี่ยก็ต้องพยายาม สื่อสารกันไป ก็มาเป็นพรรคมาทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะ สมศักดิ์ศรี
อ๋อ คือต้องมีศักดิ์ศรีจะมาเป็นงูเห่าไม่ได้
ครับ
นั้น 40 บวก 36 แล้วนะ 76 คราวนี้
ถึงบอกไงแต่ว่าพลังประชารัฐก็เป็นพลังประชารัฐพลัสไง เขามีสวมาด้วย
plus อ๋อมีแถมมาด้วย
ค่ะ
มีแถมมาด้วยก็
ก็ถึง บอกว่าขาดแต่ประชาธิปัตย์แล้ว
นะ
เราเลือกตั้งไปนี่เราได้รัฐบาลคล้ายเดิมมากนะคะ
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.